อร่อยหมดลดโซเดียม เมนูสุขภาพที่เราคำนวณโภชนาการไว้ให้คุณแล้ว วันนี้ขอนำเสนอ กุ้งห่มผ้า ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเรามาห่มผ้ากุ้งกันก่อนเนาะนำผักกาดขาวที่ลวกแล้วมาวางแผ่บนจาน วางหมูสไลด์ อันนี้เลือกเป็นสันนอกนะคะ มันจะน้อย ตามด้วยกุ้ง แครอท เห็ดหอม และต้นหอม จากนั้นก็ห่อจากด้านล่างขึ้นมา แล้วก็พับซ้าย พับขวา ห่มผ้าให้สวยงาม นำต้นหอมเนี่ยมาผูกกับผักกาดขาว เวลาเอาไปต้มเนี่ยมันจะได้ไม่กางออก ห่มผ้ากุ้งเสร็จแล้ว
Okay.
จากนั้นก็เตรียมเอาไปลงกระทะกัน ตั้งกระทะไฟเบา ใส่น้ำเปล่า ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวธัญพืชลดโซเดียม 40% น้ำตาลมะพร้าว กระเทียม คนให้เข้ากันเลย รอน้ำเดือดเล็กน้อย แล้วใส่กุ้งห่มผ้าลงไปเลย จากนั้นปิดฝาต้ม 5 นาที หลังจากครบ 5 นาทีแล้ว เปิดฝาออกอุ้ยกุ้งสุกแล้วน่ากินจัง กินตอนร้อนๆนี่อร่อยเลยนำไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ในสูตรเรามีคำนวณข้อมูลโภชนาการให้ด้วยนะคะ Nguan Chiang ซีอิ๊วขาวธัญพืชลดโซเดียม 40% ดีต่อไตและหัวใจ สามารถหาซื้อได้ที่ช่องทาง Shopee Lazada Facebook และ LINE แอดของ Nguan Chiang เลยค่ะ
Nguan Chiang ทุกหยดเพิ่มรสอร่อย